เราเข้ามาที่สวนคิงการ์เด้นที่อยู่ใจกลางเมือง อันนี้คือทางเข้าจะมีต้นไม้ปลูกแบบเขียวชอุ่มเลยทักทายเราด้านหน้า ที่เห็นตรงคนเยอะๆนั่นจะเป็นพระราชวัง โรเซนเบิร์ก
Altså det er jo også fordi, jeg synes, han er meget autentisk.
ที่เป็นรั้วกั้นนี่จะเป็นค่ายทหาร ซึ่งเขากำลังฝึกอยู่เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวพาทุกคนเดินดู ความสวยงามของสวน ทุกคนที่ดูสัญลักษณ์อันนี้ช่วยบอกทีว่านี่คือสัญลักษณ์อะไร คือดูไม่ออกว่ามัน มันหมายถึง อะไรเป็นรูปครึ่งวงกลมแล้วก็เป็น ซี่ๆด้านบน แต่มันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่มีความหมายแหละ สวนสีเขียวกลางเมืองที่ใครๆก็ นิยมมาพักผ่อนมานั่งปิกนิกหรือว่านักเรียน ครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกัน มาเป็นคณะ แต่ตอนนี้เป็นหน้าร้อนก็นักท่องเที่ยวมาเยอะเต็มไปหมดถ้ามาช่วงที่ ไม่ใช่ฤดูร้อนนี่ คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ เขาจะมีสัญลักษณ์ เป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้ ข้างบนเป็นลูกกลมสีทอง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร เป็นราชสีห์กำลังล่าเหยื่อ กำลังถูกขม้ำ เพื่อใช้เป็นอาหาร และเขามีข้างล่างเขียนไว้ ปีพันหกร้อยยี่สิบห้า เป็น ปีเตอร์ฮุนซัม หันมาด้านหลังของรูปปั้นก็จะเป็นต้นไม้สองริมทางตรงนี้เอาไว้ ด้านข้างมีเก้าอี้ยาวให้คนได้นั่งเล่นกัน ฝั่งนี้ไว้ นอนชิลๆนั่งชิลๆเอาเสื่อมาสักใบเนาะนอน เล่นสัก งีบหนึ่ง มีห้องน้ำด้วย สีขาวเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ เอาไว้บริการ